สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆ เพิ่งเรียนเสร็จครับ วันนี้เราก็จะไปกินกล้วยปิ้งแถวรื่นรมย์ครับ ก็
Wow.
ตำนานเช้าเย็นๆครับ ปิ้งเช้าเย็นๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับ
วนโรงเรียนไปก็ได้
ตอนนี้ต้องหาร้านก่อน ร้านอยู่ตรงไหนไม่รู้
ยังไม่เจอร้านหรอ
ไม่มี ไม่ เคยมาด้วย
Google Map ไม่มี
เห็นแต่ภาพถ่าย แต่บอกว่าเส้นรื่นรมย์
อ๋อ
ถ้าเดาน่าจะอยู่ฝั่งขวา เพราะว่าคนขายของฝั่งขวาเยอะกว่า
กินไก่ทอดอ๋อ ดูเป็ดอ่ะ เป็ดทอด ของนาน
หาร้านก่อน ร้านตั้ง
ถ้าอยากช่วยบอก กล้วยปิ้ง
เห็นบอกว่าเปิดทุกวัน
ขอให้เปิดอ่ะ
หรือเปล่า
ในตลาดหรือว่ามันอยู่ข้างนอก
จะสุดทางแล้ว
จะสุดเส้นลื่นลมแล้ว มีขนมตู้เย็น
หาร้านไม่เจอ
ฮะ
หาร้านไม่เจอ
อ๋อเหรอ
หาร้านก่อน
จะสุดเส้นลื่นลมแล้วแหละเราเล่นไป <laughs> เปิดก่อนดีกว่า หาร้านไม่เจอ
โรงเรียนดนตรียามาฮ่าอยู่ตรงนี้อ่ะเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้
อ๋อ ออมนำเลย
แต่แต่ไม่รู้ว่าร้านมันอยู่ตรงไหน
อยู่นี่เหรอ ทำไมไม่เคยเห็นเลยวะ
มีมีหน้าร้านให้ดูไหม
ไม่เคยเจอโรงเรียนในยามาฮ่านี่เหมือนกันนะ
โรงเรียน
โรงเรียนยามาฮ่ามันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
แล้วเราอยู่ไหนกันนะ
ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
อ๋อ เราต้องตรงไปใช่ไหม เขาบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ บิวเขาบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอะไรนี่ใช่ไหม
อืมเขาบอกว่าทราบ
เราไปดูโรงเรียนนั้นก่อนไหม
ก็ลองไปดูแต่เขาไม่เคยเห็นเลยนะขับเส้นนี้บ่อยอยู่นะ
เรา พูด พูดเหมือนเราเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน
ป่ะต้องลอง
อยู่ประมาณตรงไหน
หรือว่าออม search เลยก็ได้ร้านกล้วย
เราไม่เจอไอ้ไอ้กล้วยปิ้งแถวนี้เลย
โอ้งั้นงั้นต้องไปลองดูนะ
มันเป็นร้านที่ไม่มีใน จี พี เอส แน่เลยว่ะ
แต่เราแต่เรานำนะ
ให้ออมนะให้ออม
ได้ ภารกิจล่ากล้วยปิ้ง
ลากกล้วยปิ้งไอ้เหี้ย
หาร้านไม่เจอกันอยู่ แต่ซ้ายนี้ขับบ่อยนะหรือไม่เคย
เออใช่ไอ้เส้นนี้มันเส้นกลางเมืองอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะอันนี้ก็ยังไม่ใช่
ไอ้มาเส้นหน้าเมืองเลย กลางนี่ว่ะ ฝั่งหน้าเมืองนะฝั่ง กูพี่กูยังไม่เคยเจอเลยนะเห็นเนี้ย
จะมาห้า
เจอโดนัทอะ
แต่เมื่อกี้มันบอกว่าอยู่แถวปั๊มเอสโซเอสโซมันอยู่ตรง ตรงทางที่เราเลี้ยวมา
โซ อ่าใช่อยู่
โอ้โห ไปเรื่อยๆแล้วเหรอ ไปโผล่ไหนไม่รู้อ่ะอยู่ไปก่อน
ว่าผมมาไปสู้แน่เลยแล้วอะ ว่าปะ
เออ
ว่าผมมาไปสู้แน่
เพราะอันนี้มันย้อนกลับมาละ อันนี้ตลาด หนองไผ่ล้อม เส้นหลัง หลังอันนั้นอะ
นี่ไงว่าแล้วไม่โผล่ตรงนี้ ทางที่คุณเคย ขนาดอยู่ข้างความโซ่จริงๆใช่ไหม มันมันมันอยู่แถวเอสบาร์ไปเอสบาร์
มันบอกว่าเลยปั๊มเอสโซมาหน่อย
ก็อย่างนั้น
บอกตรงข้ามแต่ว่า
มันมันมันอยู่แถวเอสบาร์บาร์บีคิวไหมหรือว่า
มันอยู่
ถ้าเลยปาเอโซ่ก็คือตลาดตรงนั้นนะ ร้านอาหารข้างในตรงนั้น
ร้านเออตลาดตองแปดละ
ร้อนเรา
จากแมปมันน่าจะเลยมานิดนึงมันก็น่าจะ
นี่ในนี้เราว่าในนี้เมื่อกี้เนี่ยข้างในนั้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว
อันนี้ก็ถูกแล้วเออนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเลยแล้วเลยแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วอยู่ด้านหลัง
วิวบอกเจอแล้ว
อยู่ด้านหลังเรา
หาที่จอด
นี่ไง
จอดแล้วตรงไหนอ่ะเส้นแดงไม่ได้ข้างหน้า
นี่ไงมัน
ขึ้นไปจอดข้างบนอ่ะยามาฮ่าจอดตรงนี้นะ จอดตรงไหนดิ ตรงไหนวะ เนี่ยเหรอไอเนี่ย ร้านเนี่ยนะกล้วยปิ้ง
นู่นนู่นนู่น
อ๋อแล้วขี่ผ่านมาตั้งนาน
ตอนแรกเขาก็ดูว่าร้านนี้
รู้แล้วทำไมไม่เห็นไอ้รถไอ้รถดำมันบัง
เออถึงว่าเขาก็ว่ามันน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะคะโซนขายของ
ว่าแล้วตอนแรกทำไมไม่เห็นไอ้รถคันดำมันจอดแล้ว
โอเค มาซื้อกันดีกว่า กินอะไรเปล่า เอามันทิพย์สี่สิบ กับกล้วยปิ้งใส่น้ำจิ้ม
ใส่น้ำราดหรือแยกลูกด้วย
ราด
ราดน้ำเหรอจ๊ะ
ร้านอยู่เส้นรื่นรมย์สามารถแวะมาซื้อได้นะครับ อยู่แถวโรงเรียนยามาฮ่าเลย
ไอเนี่ย เอฟเฟกต์ในนนก็ใช้ได้นะแอบ ฮะ เอฟเฟกต์ในนนก็ใช้ได้นะ ขายของ เสียงเสียงก็ดังแต่ว่ามันไม่ดังมากแต่ว่าก็ดังอยู่ ก็ได้ยินในระดับหนึ่งอยู่ ที่เปิดเพลงฟังเมื่อคืนนะได้ยินเสียงดังอยู่ หนึ่งนะสองสาม
เอากล้วยชุดหนึ่งครับแยกน้ำ
เจ็ดสิบห้าลูก
ได้ละ
ว้าว เท่าไหร่บ้าง
อันนี้สี่สิบ เดี๋ยวก็สี่สิบนิดนึง
โอเค
ก็มีนะ
ไปไปไม่บาทไปไปไปเพิ่ม
ครับตอนนี้เราก็ มาที่ยิมแล้วครับกับ นี่ ที่เราซื้อมา มันทิพย์กับ กล้วยปิ้ง ราดน้ำจิ้มนะครับ
อ่า
เมนูนี้ อืม อืม เอาเอากล้วยปิ้งก่อนแล้วกัน อืม มีคนอยากกิน
เสียงหายใจดังมากเลยหิวจัด
อืม หวานมาก ต้องลองกิน
หวานมากหวานมากๆ
เป็นไงครับรสชาติ
เหมือนกล้วยอะ
อืมก็มันเป็นกล้วยแหละ
กล้วยแหละ กล้วยแหละ
นี่นี่
ถ้าไม่ใช่กล้วยมันเป็นมันไง
คล้ายๆกับ กล้วยทับปะ
อืม เหมือนในนั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไร กล้วยฉาบอะไรกล้วยทอดที่อะไรเนี่ย
อืม นี่
เออ
อ๋อน้ำน้ำมันอยู่ข้างล่าง
ถ้ามันเปลี่ยนเป็นกล้วยอย่างนี้เหรอ
อืมเดี๋ยวนะ ต้องเอา
เหมือนกล้วยอะนอมเนาะ
มารวม
อืม
นี่
เหมือนกล้วยเลย
อืม โอเค
น้ำอะไรอ่ะ
อันนี้
จิ้ม
น้ำจิ้มเยอะมากเลย
อ่าน่าจะเป็นพวกแบบน้ำตาลคาราเมล
ไม่ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะเป็นหม้อใหญ่เลย
ออมโดนไหมเราโดนแต่กล้วยล้วนๆเลย
อืมก็
มันก็โดนแต่กล้วย
เราโดนแต่กล้วยล้วนๆเลย
นี่มันอยู่ข้างล่าง
มันเป็นน้ำตาล
น้ำตาล อร่อยนะ
คล้ายๆนมข้นคาราเมล
มาดูมันทิพย์กันบ้างไม่เคยกินเลยไม่รู้รสชาติเป็นยังไง
มันทิพย์ไม่ใช่มัน
ใช่มันทิพย์ สรุปมันหรืออะไรก็ไม่รู้
มันเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองเพราะมันเป็นเรื่องทิพย์ มันแหละ
มันปิ้ง เหมือนมีข้าวโพดด้วยอ่ะ
อ่ะใช่มันมีข้าวโพดด้วยเห็นไหมที่มันใส่ไง
อืม
มันมีข้าวโพดลำแหลมอย่างนี้ด้วย
อืม ลองชิมดู
อืม
ข้าวโพด
อืมข้าวโพดมัน เหมือนใส่นะเขาไม่รู้หรอกใช่ปะเหมือนใส่กะทิเข้าไปด้วย
อืมรสชาติ
เหมือนด้วยเหรอ
ลองชิมดู
Thank you.
เหมือนมีมะพร้าวด้วย
เหมือนอะไรคิดไม่ออก
เออของเราของของเราส่วนตัวแล้วเราคิดว่าเหมือน ขนมนั้นอะเรียกว่า
บ้าปิ่นอ่ะ
ที่มัน ขนมอะไรวะ
อืม
ข้างในเป็น
ถ้ามันเป็นมันแบบมันแน่นมาก
ใช่
มันมันเหมือนไอ้นั่นนะเขาเรียกขนมไหมนะที่แบบ
ต้องลองครับต้องลอง
ที่เทลงเขาเรียกอะไรนะ
มาฮะ
ขนมครก
เออมันเหมือนนมครก
เหมือนเหรอ
ส่วนตัวเราเราคิดว่าเหมือนนะ
มันแน่นกว่าน้ำหมูครกนะ
อืม เออมันแอบเหมือนนมครกอยู่นิดนึง
มัน มันมี texture กรุบๆตรงข้าวโพดอ่ะ
อืมแอบเหมือนนมครกอยู่ เขาไม่ได้กลิ่นมะพร้าว หรือว่าเอ๊ะกูมโนเบงหรือเปล่า
มันเหมือน เหมือนไข่เต่าอะ
อืม
ที่แบบแน่นกว่า
ใช่
แต่มันไม่หวานมากอร่อย
อะไร
ใช่ อร่อย
มันดี
แสบละ
ยอด
กินเสร็จมีพลังเห็นไหม
ไม่ร้ายเลยมีพลัง
องค์หล่น
ก็สุดยอดครับ ร้านก็ตั้งอยู่แถวรื่นรมย์ ตอนแรกขี่ไป รถรถมันบังไม่เห็น ใช่ไหม ตอนเราขี่ไปอะรถมันบังไม่เห็นเลย
แล้วแล้วไอ้กระบะคันนั้นบังมิดเลย
หาร้านไม่เจอยังว่าอยู่ร้านมันอยู่ไหน นี่แบบ
ไม่ชอบมัน
น้ำจิ้มอืม
มัน ไม่ชอบกล้วย อ๋อมันไม่โดนน้ำตาลเลยกล้วยเหรอ
ใช่
อืม
กินหน่อยขอกินหน่อย
ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะหวาน
อืม
อืมหวาน อืม หวาน
สุดยอดมากเลยครับ ก็ มัน มันทิพย์เอ่อ หกลูกยี่สิบครับ กับ
คลิปจริง
กล้วย กล้วยปิ้งราดน้ำจิ้มสามสิบห้า
ๆเอาสามบาท
ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อืม
อาจารย์ก็เลยมาดึงผมกลับไปอีกครั้ง ด้วยความที่ว่าผมยังไม่ได้ซ้อม คืออาจารย์ มาแล้วก็พาผมไปเลย วันนั้น ผมก็ถามพี่ว่ามันต้องวิ่งยังไงครับ ผมไม่รู้ พี่เขาก็บอกว่าน้องเห็นเส้นไหม อ่า มันจะมีเส้น น้องอ่ะ ส่งประมาณกลางเส้น ผมก็คิดว่าเอาไม้อ่ะส่งให้มันตรงกลางเส้นพอดีในหัวผมครับ